เกมท่าทางจะมันมากนะครับ
อันนี้สายทองสมพับสนามบุกอยู่นะครับ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ผสมกับเอสโอบางแค
เราเรา
บอลไปไหนคนไปนั่นอยู่กันหยุมคนเดียวนะครับ
เราเรา
อ่าน้องเอนี่ก็คือเป็นกองหลังนะครับ
เราเรา เรา
อยู่ไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
เราเรา
ปล่อยไปเถอะ
อ่าก็
เดี๋ยวก็เคลียร์ออกเหมือนเดิม
ตอนนี้รอดู
เข้ามาครับโอ้โห
เอ่อ
ตอนนี้เอซีโอตีเสมอได้แล้วครับ
SCO นะครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ไม่รู้นะครับผมเราเรา
ไม่เป็นไรครับ
เราเราเรา
เราเข้าใจประตูเราแก่แล้วเรี่ยวแรงสายตาก็ไม่ดี สายตาฝ้าวางคุบไม่โดนนะครับลูกนี้
เออ
อย่าทะเลาะกันนะครับ อย่าทะเลาะกันนะครับเฮ้ยอย่าโวยวายนะครับ เดี๋ยวก็ตีเขา
เอ้ย
โอ้โหลูกนี้ทักษะสูงมากครับ
เอ้ยเบอร์แปดเมาเปล่าเบอร์แปดอ่ะ
ยัดเข้ามาเลยนะครับลูกนี้เว้ยได้เข้าไปโอ้โหติดตูดถ้าเสมอเราจะได้ยิงได้ดูการยิงจุดโทษนะครับ ของฝ่ายหญิงหัวชุกเข้าไป โอ้โห ประตูยืนมองแล้วไม่เข้าแน่นอน ปล่อยออกไปนะครับ ผู้หญิงผู้ชายวะนะฮะคล่องจังวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวโอ้ยตอนนี้รอดูอาล้มอย่างเดียวนะฮะโนบีอาใส่กระโปรงผู้หญิงคนเดียวนะครับ
โอ้โหโอ้โห
ในสิบหกคน
บางทีก็ทุ่มบางทีก็เตะนะครับ ไม่ถือสากันนะครับ
มาแล้วครับไปแล้วเบอร์แปดเบอร์
ลุกแล้วลุกแล้วลุกไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ครับลุกแล้วครับโอ้โหหนักมากนะครับ
แปดแล้ว
หนักหนักจริง ๆ วิ่งไม่ไหว
หนักอะไรฮะ
หนักตูด ไปที่ของโอ้โห
เอ้ยได้ยังได้ยังอันนี้อันนี้
โอ้โห คนหนึ่งโคคนหนึ่งจะตีเข่าคนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นะครับ เบียดหน้าเบียดหลัง เอซีโอนั่งรออยู่นะครับ ส่งเข้าไปเลย ปิดตูดน้องพลอยนะครับ โอ้โห ตูดใหญ่มีประโยชน์นะครับ นี่ของปาเต้ครับตบแล้วเพื่อนเข้าไว้เอาประตูลูกนี้ เขาบอกว่าไม่ต้องใช้มือก็ได้ ใช้ตีนก็ได้สบายสบายเตะเข้าไปเตะเข้าไปโอ้โหเตะเข้าไปโอ้โหโอ้โหคุณเตะโอ้โหเตะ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 โดนทัพสนามบุกมาครับตอนนี้ข้าเพินอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับกรรมการนะครับกรรมการชี้ไปที่เตะแจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เฮียเตะเฮียเตะแจวะ เตะแกนะเตะมุมไงฮะ ภาษาสวยภาษาสวย
โอ้โหกระโดดข้ามไม่เข้าทักษะสูงมากครับ คนนี้นะครับ มีการไขว้หน้าไขว้หลัง โอ้เตะไปไหนอะป้าดูสนามทางโน้นอะ
ป้าป้าใจเย็นป้าป้าเตะดีๆดิไปแล้ว
ครับเขาเหินนะเตะขึ้นไปครับตามครับตัวครับ
ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
เฮ้ยผัวเขาอยู่ต้องเรียกก่อน
อยาก อยากกินขนมปาร์ตี้นะ
กองเชียร์เพียบ
ไอ้ยปาร์ตี้นี่เป็นดาวของฟุตบอลเลยนะครับผมนี่พอกองเชียร์เยอะมากนะครับ
ใช้มือใช้มือ
ไม่เว้นว่าใครอะโคศกก็ชอบนะ
ออกหน้าออกตาไปเบ้า อ่า
เอ้ยเบอร์แปดอะไรวะเบอร์แปดเสียงดังเหรอเฮ้ยโวยวายวะเบอร์แปด
โวยวายเว้ยโวยวายเว้ยแปดโวยวายเว้ยเมาปะวะ
มีปัญหาอยู่คนเดียวนะครับ ขายาวเข่ายาว โอ้โห เจ๊วงทำไงเจ๊วงขึ้น โอ้โห ไม่ใช่นมนะเจ๊
กรรมการงงอะกรรมการอ่ากรรมการอะไรกรรมการเบอร์เบอร์ไงไม่รู้ดูรูปปากนะถ้าใส่เสื้อคอกว้างหน่อยกูว่ากรรมการไม่ไปตัดสินแน่นอน
ฮัลโหลฮัลโหลเตะขึ้นมาเลยอ๋ออยู่ที่โน่นโน่นโน่นควายหลังควายหลังเตะตีนะบอลทำเลยทำเลยเบียดให้ออกโอ้โหใช้ความโยกให้เป็นประโยชน์ ทุ่มไปข้างหน้าเตะอู้นักกีฬาผู้ชายนะครับ ดูที่บอลนะครับ อย่าไปดูที่หน้าอกนะครับน้องพลอยยังไงน้องพลอยดึงครึ่งกลับหลังให้กับหลังตอกสั้น
อ๋ออ๋อ ดึบดึบดึบโอ้
บิ๊กบิ๊กดุยดุยโอ้โห
อะไรดึบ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 โอ้ดูบอลลี่ดิดึบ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 บอลลี่ทำไม
เตะไปแล้วกรรมการหรือเปล่าเตะ
มีอะไรในใจกันเปล่าวะ
เอาเลยเข้าเข้าโอ้โหลูกนี้วิ่งไม่ทันบอลครับขาอ่อนก่อน ไม่ทราบว่าเมื่อคืนกี่ดอก
บอลลี่ บอลลี่ไหนลองเอาลองวิ่งดิลองวิ่งดิบอลลี่ลองวิ่งดิ อะไรโยกๆอยู่บนเสื้อนะ มอลลี่มอลลี่วิ่งหน่อยมอลลี่วิ่งหน่อย ชอบจังเลยเวลามอลลี่วิ่งอ่ะ
ชอบตรงไหนครับ ชอบตรงไหนครับ
ผมชอบเวลาเขาวิ่งจะดูธรรมะทแมงดี
แค่เดินก็กระเพื่อมกระเพื่อมแล้ว วิ่งจะขนาดไหน
เฮ้ยหม่งด้วย
มงไม่โดนนะครับ น้องป้าป้าทำไงป้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมอลลี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไปแล้วมอลลี่มอลลี่วิ่งวิ่งวิ่งมอลลี่วิ่งวิ่งวิ่งโอ
เชียร์บ้อลนี่เชียร์ควายไว้
คลับหื่นจิตอาสาโดนมาแล้วนะครับเอา
ผมขอพิสูจน์เพศหน่อยครับ คนนี้ไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่า
ดูจากรูปร่างลักษณะแล้วนะไม่ใช่
ทำไมเล่นคล่องจังเลยครับ ป้าออยปล่อยออกหลังไปครับ จับเตะขึ้นมาเลยครับ
เอาแล้วไปแล้วครับมอลลี่แยกมอลลี่ปาออยปาออยได้ไหมได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้
ข้ามไปแล้วนะครับ ป้าเอ้ยไปออกก็ได้แล้วเชียร์ป้าตัวเองตอนนี้นะครับเอเชียไทยส่งเสริมนำไปแล้วครับ
อ่า ทำดีมากฮะ
สามประตูต่อหนึ่ง
ยังไงผมก็เชียร์นะครับ ทีมปาร์ตี้นะครับทีมปาร์ตี้
ทำอะไรอ่ะป้าสองรอบแล้วเนี่ย
ไปแล้วปาร์ตี้ไปแล้วปาร์ตี้โอ
อะไรออกไป้ได้แล้วครับลูกนี้โอ้โหใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เอาน้องพลอยครับ ไปอักโอ้โห ไม่โดนวุ้โอ้โห
เออป้าป้าป้าทำตั้งสติหน่อยป้าตั้งสติหน่อย
วางถุงกาวก่อน
อาการมันเป็นไงเล่าให้หมอฟังสิป้า
นะครับ ขอบคุณเจ๊บุ๋มนะครับ ที่สกัดให้เรานะครับ เป็นภาระของทีมอื่นนะครับ ดีมากเลยโฉเข้าไปไอ้เข้าไปเขา
นับวันเจ๊เวิร์กนี่นมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
นะครับ ระวังนะครับ คนนี้เขาเมาสุราเป็นประจำนะครับ
เมลีเมลีโอ้ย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 หมดเลยโอ้ย
กองหลังกองหลัง
เออเออผมเห็นมอลลี่วิ่งแล้วผมมีความสุขความสุขอะ
ทำไมครับ เห็นมันเห็น
ก็มอลลี่เขาวิ่งน่ารักมากเลย
วิ่งกับเพื่อนกับเพื่อนเหรอ
วิ่งทีนี่ผมก็นึกว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนมีอะไรล้ำหน้าไง
หมดเวลานะครับ
จริงแล้วมอลลี่กินยาคุมมาเยอะเปล่าวะนก
ยังไม่ออกยังไม่ออกเล่นมาเลยนะครับ
เวลาแล้ว
ปาร์ตี้น้องเจ้าวังเจ้าวังเจ้าวังโอ้โห
เออละ
ความเหนียวของป้ามีประโยชน์
อ่ะ เอ่อใกล้หมดเวลาแล้วครับผมเพิ่มเวลาบาดเจ็บลง
ทดเวลาบาดเจ็บ30 นาทีนะครับ
เอ่อเพราะว่าเจ็บนานเหลือเกินนะครับเพราะเมื่อกี้เจ็บนานมากทดเวลาบาดเจ็บ
เราก็ยังสนุกกับดูการวิ่งกับเพื่อกับเพื่ออยู่นะครับ
ครับ
เรายังไม่อยากให้เลิก
ใครอยากให้แข่งต่ออีกห้านาทีขอเสียงหน่อยเร็วใครอยากให้ผู้หญิงแข่งต่ออีกห้านาทีขอเสียงหน่อยเร็ว เราไม่เอาแพ้ไม่เอาชนะ เราเอาความสนุก
ความหื่นเราออกมาแล้วตอนนี้
เอาเราขยายต่อไปได้อีกห้านาที เอาความสนุกนะครับ ไม่เอาความแพ้ชนะ
อ้าวโอ้โห เอากระด้งไหมครับลูกนี้
โอเค งั้นก็ทดเวลาบาดเจ็บไป เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเตะบอลลีกกันนะครับ อ๋อโอเคมอลลี่วิ่งหน่อยมอลลี่วิ่งหน่อยมอลลี่วิ่งหน่อย
พึบพึบพึบ
โอ้โหตุ๊บตุ๊บอุ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บผมนี่ขนลุกเลยอ่ะ
เอาบอลช้างไหมเอาบอลช้างไหม
เออมอลลี่วิ่งแล้วมอลลี่วิ่งแล้วมอลลี่วิ่งแล้ว
พึบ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 
ผมผมนี่ตาเป็นประกายเลย
คืนนี้กูเมื่อยมือแน่ไอ้เชี่ย
ผมเห็นมอลลี่วิ่งผมมีความสุขจริงๆนะวันนี้ ปาร์ตี้ผมไม่มองแล้วผมมองมอลลี่ก่อนตอนนี้
พึบพึบพึบ
ไม่รู้ว่าเสื้อในมันเสื้อในมันใหญ่หรือว่าอะไรมันใหญ่
อ่ายัดถุงเท้าเข้าไปด้วยสามสิบคู่
รู้สึกว่ามันกระพริบง่าย
ก็ดูได้ดูกันดีกันนะครับ ดูกันเข้าไป
อ่าแล้วครับไปแล้ว หมดเวลา
หมดเวลาครับขอเสียงตบมือให้นักกีฬา
นะครับ ขอ เดี๋ยวนะ
จับไม้จับมือนะครับ ขอโทษขออภัยกันนะครับ
ครับ บอก บอกตรงๆนะ กรรมการก็ไม่อยากจะเป่าเราอยากจะดูต่อเหมือนกันแหละกรรมการ
เชื่อมความสามัคคีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
กรรมการก็ไม่อยากจะเป่าเหมือนกันนะรออยู่นั่นแหละ
กรรมการก็เพื่อเพื่อเหมือนกันนะครับ
กรรมการก็เลงอยู่เมื่อไหร่มันจะลงมา
ครับ โดนนิดโดนหน่อยก็ขออภัยกันนะครับ ขอโทษกันนะครับ